สวัสดีค่ะ พบกับรายการขั้นกูคู่กัน Forever อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมาพบกันดึกหน่อยนะคะ เพราะว่าต้องให้ลูกหลับก่อนนะคะ ถึงจะมาถ่ายโมเมนต์ อ่า react ต่างๆได้นะคะ วันนี้นะคะมุกจะมาขยี้โมเมนต์พ่อนักขาย พ่อนักขายพรีเซนเตอร์กี่ตัวก็เอาอยู่ bright วชิรวิชญ์เออ ก็ที่ผ่านมาค่ะ เพื่อนๆคงจะได้ดูไลฟ์สดไปแล้วนะคะของเลนะคะ ซึ่งน้อง bright เนี่ยก็ไปออกไลฟ์สด แล้วก็
ครับ
เลไทยแลนด์เดี๋ยวฉันจะเข้าไปซื้อเลไทยแลนด์
นี่อย่าลืมก็ กดไลค์กดแชร์กันด้วย แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวถึงเวลาแล้วที่เราจะมาพูดคุยกับพรีเซนเตอร์ของเราครับเสียงต้อนรับคุณ bright วชิรวิชญ์ครั
เย้
บ
นั่งอยู่นานแล้วครับ สวัสดีครับ
ยืนอะไรก็
สวัสดีครับ
มา
bright วชิรวิชญ์ครับ
โอ้โหได้ข่าวว่าหลายๆคนเนี่ยก็
ครับ
รอมาเจอ bright ทางไลฟ์เหมือนกันเพราะว่าห่างเหินกันมาเป็นแบบเกือบเดือนเหมือนกันเนาะ
คิดถึง
ครับผมไม่ได้อ่านข่าวมานานแล้วครับ
อ่ะคุณสรยุทธ์ครับ แหมมันอ่านข่าวเหมือนกัน แต่นี้เราก็มาไลฟ์มาพูดคุยกันซึ่งวันนี้เนี่ยให้ bright ได้ทักทายแฟนๆหน่อย
สวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีครับคิดถึงจังเลย เหมือนไม่ได้เจอหน้านานมากเลยครับ
นี่
อืม
นี่ถ้าไทยคิดถึงจริง
ขี้อ้อน
ไหน ทักทายภาษาอื่นอ่ะกับญี่ปุ่นนะ
เอ่อมีคนญี่ปุ่นอ๋อคนนี้ชื่อว่ามีเหรอครับ
เฮ้ย
เกาหลีครับเกาหลีเลย
ไม่รู้ซาราเฮโยครับ
เอ้ย
ก็มีตอนนี้คือถ้าไลฟ์เนี่ยก็คือมีคนดูอยู่ทั่วโลกแหละจริงๆแล้วก็ติดตามเราอยู่ตอนนี้นะครับ
อืม
ซึ่ง
แฟนคลับเยอะ
ตอนนี้นอกจากที่เราโชคดีมาอยู่ตรงนี้แล้วก็คือได้ออกจากบ้านบ้างแต่เราก็นะใส่แมส
ต้อง save ครับ
ต้อง
เหมือนกัน
วันนี้
เสพใส่แมส
เออแต่ฉะนั้นถ้าก่อน save ขอสักนิดนึงได้ไหมตอนนี้คือมันก็อยู่กับเราแค่สองคนทีมงานเนี่ยเราเอ่อ
อยู่ตรงนู้น
มีการคัดกรองนะครับ ซึ่งทิ้งระยะห่างไว้ไกลมากเหมือนกันฉะนั้นขอสักประมาณห้าวิแล้วกันหรือสามวิก่อนไหมเหรอแฟนๆเนี่ยอยากใจเห็นหน้าสักนิดนึงอ่ะถอดแมสให้แฟนๆได้ดูหน่อยครึ่งจมูกอ่ะครึ่งจมูก
คนบ้าอะไรอะโล
เฮ้ยแคปเลยจ้ะ
มาก
เห็นไหม
แคปเลยจ้ะ
เก็บก่อนเก็บเก็บ
หนึ่ง
เอาเอาเครื่องดับเก็บเก็บเก็บ
กันแล้วนับให้แบบแฟนๆนานๆหน่อยโอเคตอนอยู่ที่ตรงนี้แล้ว
ครับ
ซึ่งแฟนๆรอเจอนานมากแล้วก็พูดถึง bright เนี่ยเลแม็กในกระแสโซเชียลเนี่ยเปรี้ยงป้างมากใช่ไหม
อืม ครับ
คือตอนแรกเขาก็ให้ทายกันก่อนว่าเฮ้ยจะเป็นใครนะจะเป็นมาเป็นพรีเซนเตอร์ถูกไหมแต่พอปล่อยออกมาแล้วเนี่ยเฮ้ยเซอร์ไพรส์สุดๆเลย
อืม ครับ ครับ
รู้สึกว่ามันเป็นยังไงบ้างในช่วงนั้น
จริงๆงานนี้ชอบครับมันเหมือน
อืม
ด้วยความที่ที่เลแม็กซ์เขาเหมือนเขารู้จักตัวตนผมแล้วเขาก็หยิบความเป็นตัวผมตัวตนของผมแบบมามามาทำโฆษณาตัวนี้ด้วยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเลยคือแบบดึงมาจากตัวเราเองเท่านั้นมันก็สมกับคอนเซ็ปต์ที่แบบว่าอร่อยสนุกได้เต็ม
อ่า
max ก็คือเป็นตัวเองเราก็เป็นตัวเองได้เต็มที่เลยคือเลแม็กซ์เขาก็มีรสชาติที่
อ่า อ่า
ขายของเก่ง
matching มากกับเราที่แบบว่า
เป็นตัวเรานะจริงๆเราชอบอะไรบ้างแบบหลายๆอย่าง
เอ่อ เอ่อจะ
ซื้อหมดแหละน้องใบโฆษณาอะไรซื้อหมดซื้อหมด
ใช่แบบว่าเรา รักษาช้อนกลางมีสีสันจัดจ้านอะไรเงี้ยก็คือเหมือนกับรสชาติของเลแม็กซ์นะครับแล้วก็
อ่า อืม
ทำไมไบร์ทหล่อขึ้นอ่ะเพื่อนเพื่อน
เวลาเรา คือด้วยความที่เลแม็กซ์มีรสชาติเข้มข้นอยู่แล้วเรามีการขายเลแม็กซ์มัน
เพื่อนเพื่อนๆสังเกตไหมว่าน้องไบร์ทหล่อขึ้นแล้วก็
ทำให้เราเหมือนแบบว่า
ดูหน้าเด็กลง
สดชื่นขึ้นสนุกขึ้นเรามีความเต็มที่ขึ้นอะไรเงี้ย
เออสนุกขึ้น
ใสขึ้นน่ะหน้า
มัน max
อ่าอ่า
ครับ
ฉะนั้นก็เต็ม max สมกับคอนเซ็ปต์จริงๆนะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย
ทำไมหรอ
คือมาวันนี้เราก็คือมาไลฟ์แล้ว
ครับ
ฉะนั้นคือถ้าบอกความจัดจ้านความสนุกเนี่ยบอกนะที่ว่าจัดจ้านแล้วคือชอบรสอะไรอย่างไรชอบรสอะไร
ผมว่าเรามาชิมพร้อมกันเลยไหมครับพี่
เฮ้ยเอางั้นเลยเหรอ
เอ้ยเยอะเอ้ยเยอะ
เราชิมพร้อมกันเลยดีกว่าเพื่อ
อ่ะดูว่ามีรสชาติอะไรบ้าง
เผื่อว่า
นี่นี่
วันนี้เราจะเปลี่ยนใจ
อืม
อืม
นี่
เราเริ่มจากอะไรก่อนดีครับ
อ่ะ
อันนี้อันนี้ก่อนดีกว่าอันนี้รสเป็นรสที่ผมกิน
รส sour cream
บ่อยที่สุด เลยกันบ่อยที่สุดที่ชอบนะครับอันนี้เป็นกูเม่
ปัตตานีไม่มีค่ะมุกหาซื้อหมดแล้วในปัตตานีไม่มีเลยสักเซเว่นเดียวไม่มี
sour cream นะผมบอกเลยรสนี้จริงๆสำหรับผมรสนี้น่าจะ กินง่ายสุด
อืมเพราะมันออกจะแบบเปรี้ยวๆเค็มแล้วมันไม่ได้เผ็ดมากใช่ไหมแต่ว่ากินง่ายๆ
เป็น
เดี๋ยวต้องสั่งลาซาด้าแล้วคืนนี้
หอมอะไรอย่างนี้มากกว่ามาเริ่มดีกว่า
นี่ <laughs> เขาบอกเรามีปัญหาเรื่องอ่าการแกะซองขนม
ไม่ยากอะไรเนี่ย
โอ้โห
ไม่ยาก
เหรอ
นี่
เออ
แกะได้ครับแกะแกะ
เห็นไหมนี่เราเทสแล้วว่า
จีบได้ครับแกะซองขนมเป็นครับ
อืม
ไอ้ยา
ขายของด้วยหนึ่งที
อ่ะนี่แกะได้แกะได้
ขายของเก่ง
เป็นแบงค์แกะได้ไหมครับอันนี้
โอ้ยสบายมากเลยครับ
แกะได้
อ่ะ
แกะซองขนมเป็นจีบได้แกะซองขนม
ไปลองดู อันนี้คือ
เราเราเปิด
เป็น
รสแรก
มากินได้แบบแบงค์กินได้ไหมครับ
ได้ครับได้อันนี้คือ
โอ้โห
อืม
หิวอ่ะ
ตอนนี้มือล้างแล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะครับทุกคน
เตรียมแล้วนะครับเมื่อกี้
ครับผม
อ่ะซึ่งหลายๆคนก็เคยแบบกินแล้วนะ
อร่อย
ครับ
กูเม่ sour cream แล้วก็หัวหอมอันนี้เปิดมาโอ้เป็นไง
กูเม่ sour cream โอ้ยอยากกินม
เป็นไง
หอมแบบ
ากเซเว่นปัตตานีไม่มีเลยค่ะเพื่อนๆ
จริงๆกลิ่นมันแค่ กลิ่นมันตีตั้งแต่เราแกะซองนะ
อืมพอมันเปิดมารู้เลยว่าแบบเฮ้ยมันแบบเหมือน sour cream คือแบบ
อืม กลิ่นน้องไว้เข้าเข้ามาในจมูก
ครีมเปรี้ยวนะ
ใช่ครับ
ที่ไว้เขาทำแบบทำขนมแล้วพอรสชาติออกมาแบบอืมอืม
มันเหมือน อย่างที่บอกครับคือด้วยความที่เลแม็กซ์มันเป็น
แล้วก็ต้องดึงแมสขึ้นมาอีก
มันเป็นแผ่นหยัก คือเราอาจจะเคยกิน
อืม
sour cream ที่เป็น sour cream ที่เป็นแผ่นเรียบ
อืม
อันนี้มันเหมือนเป็นสำหรับผมมันคือ sour cream ที่เข้มข้นขึ้นเหมือนผงมันติดแผ่นไงซึ่งด้วยความที่เป็นแผ่นหยักด้วยแล้วเขาก็ใส่ใส่รสชาติให้มันเข้มข้นขึ้นด้วยก็คือสำหรับใครที่ชอบ
แต่มุกได้ลองรสบาร์บีคิวอร่อยจริงอร่อยจริง
sour cream แต่อยากให้มันจัดจ้านขึ้นมันกลมกล่อมขึ้นผมว่าเนี่ยติดใจแน่นอนสำหรับคอ sour cream ครับผม
ค่ะ
เออเนาะกูเม่ซึ่งหลายๆคนก็ชอบอยู่แล้วนะครับรสนี้นะครับแล้วก็เป็นแผ่นหยักที่มันกินง่ายด้วย
ต้องไปหาซื้อค่ะ
ใช่
นะแต่ก็ไม่ได้มีแค่นี้
อือหือ
สำหรับตอนนี้คือเลมแม็กซ์เนี่ยจริงๆมีแบบอีกสองรสชาติที่หลายๆคนชอบเหมือนกัน
อืม ใช่ครับ ใช่ครับผม
ซึ่งมาดูว่าอ่ะมีรสชาติอะไรอีกอันนี้กูเม่นะ
อืม อันต่อไปนี่น่าจะเป็น
เราคือรสหัวหอม
เป็นรสชาติที่ผมว่าไม่น่าจะหาทานได้ที่ไหนในตลาดตอนนี้
เอ้ย
ครับผมอ๋อจัดจ้านมากอันนี้จัดจ้านที่สุดเลยครับนี่คือรสพริกปีศาจนะครับอันนี้คือตัวเด็ดคือรสชาติมันเผ็ดมาก
เออ
แต่
ยังไม่เคยลองพริกปีศาจ
เราผมสำหรับคนที่ชอบกินเผ็ดและกินได้คือมันคือสวรรค์เลยมันคือ
เฮ้ย
มันคือสิ่งที่เราตามหา
อันนี้เผ็ดมากสำหรับใครที่ชอบรสเผ็ดนะ
นะครับอันนี้ ได้อันนี้ใครชอบเผ็ดชอบกินได้เลย
ขายได้จริงๆ
พริกปีศาจชื่อก็บอกอยู่
เนี่ย
ขายเก่ง
แล้วนะ
มันจะไม่ยากหรอกถ้านิ้วเราไม่เหมือนนะครับ
จริง
นี่ไงที่เคยบอกว่า
อืม
ไบร์ทเนี่ยเอ่อมีปัญหาเรื่องแกะเพราะว่าจริงๆแล้วทุกคนนะมีเพราะว่า
ใช่
ๆมันจะแกะไม่ยากครับถ้านิ้วเรา
กินแล้วมันมัน
กลิ่นตีเลยอ่ะอันนี้ก็กลิ่น
ไม่มัน
ไปถึงกินเลยได้
กลิ่น ในการเล่นเลย
เขากินพริกเลยเหรอพริกปีศาจออกมา
นะครับ ใช่กลิ่นพริก
อืม เห็นไหมแค่แค่เห็นพริกปีศาจคือ
โอ้ยดูสีดิเพื่อนๆ
อืม
เพราะว่าไม่กินเผ็ดแต่ว่าเรียกว่าอะไรแล้วก็
อืม
อืม
ไม่เผ็ดมากขนาดนั้น
มันใช่ใช่มันมันไม่ได้เผ็ดมากขนาดนั้นครับแต่
แต่ว่าเผ็ดร้อน
มันเผ็ดร้อนแล้วก็ ผมว่าความเผ็ดมันทำให้เรากินได้เรื่อยๆมากกว่ามันเป็นเผ็ดแบบ ยิ่งกินยิ่งอร่อยอ่ะเหมือนเรากินส้มตำแล้วเราหยุดไม่ได้อ่ะ
อืม
อืม
โอ้
มันเป็นเผ็ดแบบนั้นมากกว่า
นี่นะซึ่งตอนนี้ไบร์ทเริ่มหยุดไม่ได้แล้วตอนนี้
เคย มันเป็นความแบบ
อืม
เคยกินอะไรแล้วแบบว่า เผ็ดอะเผ็ด
เออ
แต่ฉันต้องไปต่อ
แต่ต้องลุยต่อให้ได้
เอ้ย
มันจะประมาณนั้น
อ๋อก็คือเป็นพริกปีศาจเนี่ยรสชาติออกมาเลย
อืม
กินไม่หยุดพระเทพประบุตร
แล้วก็ คือรสชาติจะแบบจัดจ้านนะยังไงก็ต้องลองนะ
โอ้ย
ต้องลองครับซึ่งจริงๆแล้ว
ทำไมน้องหล่ออย่างนี้
สำหรับผมที่เด็ดของสองรสชาตินี้ที่ผมได้ค้นพบมาเองนั่นก็คือ มันกินด้วยกันอร่อยมาก
ซึ่งจริงๆแล้วเอ่อมันกินได้กับอีกหลายอย่างที่วันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาลองทำเมนูอะไรแปลกๆด้วยเหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับวันนี้จริงๆเนี่ย
อืม
เดี๋ยวเราจะมี part ที่เราจะทำอาหารกันโดยใช้เลเป็น
อืม
อืมพาทำอาหาร
วัตถุดิบ
อืม สำหรับคนที่ ไม่ได้กินเผ็ดมากอย่างผม
อืมกินคู่กันแล้ว
ก็บอกเลยว่า มัน
แล้วแล้วเป็นพรีเซนเตอร์ที่ชอบหาอะไรที่มันใหม่ๆอะค่ะมันไม่ซ้ำกับคนอื่นอะน้องชอบทำแบบเนี้ย
มันติดปลาย ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว แต่มันคือแบบ มันไม่ได้เผ็ดมากอ่ะแต่แต่ว่าคือคนไม่กินเผ็ดก็กินได้แต่มันจะมีความหอมหอมของพริกอ่ะซึ่งเป็นพริกแบบ
อืม
มันหอมดีอ่ะ
มันจะเผ็ดร้อน
ใช่
อีกรูปแบบหนึ่งอ่ะนะ อืม
มันโรยมันโรยเออ
ใช่ครับจริงๆอยากให้ลอง
มันกินเลยมันโรย
นี่อยากให้ลองกินคู่กันที่สุดเลยคือผมมองว่าแบบ อ่าตัวผมเองอันนี้ส่วนตัวเลย
เริ่มมาเลย
กินรสเดียวไม่สู้กินพร้อมกันสองรสคือต้องซื้อสองถุงแล้วมากินด้วยกันแจม
โอ้ย ต้องซื้อคืนนี้ต้อง
work กว่า
อันนี้จริงลองแล้ว
ซื้อ
ใช่ใช่จริงๆคือ
สิบลังต้องมาแล้ว
ตั้งแต่วันที่มาคือวันที่วันที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ก็คือ เขาว่าทีมงานก็เอาเลมาให้ลองหลายๆรส
อืม
สิ่งที่เราทำคืออันไหนกินคู่กันแล้วอร่อยบ้างวะ
ไปลองดูว่าผสมผสานกินได้
ใช่ผสมผสานกันแต่ที่เราคือจริงๆมันกินได้ทุกรสแหละแต่
เออ
work สุดคือพริกปีศาจกับคูเบ้ sour cream
อื
ยิ่งถ้าคนแบบเฮ้ยพริกปีศาจ
ม เดี๋ยวมุกจะมีมารีวิว
อืม
กิน
กินกับรสคูเบ้
อ่ะ
มันจะมันจะตัดกันมันจะได้ความเปรี้ยวขึ้นมาด้วยแล้วมีความหอม
กินสองรสนี้ให้เพื่อนๆดู
อืม
แล้วก็ได้ความเผ็ดของพริก
นะแล้วก็มีแผ่นหยักที่มันแบบเก็บรสชาติให้
โอ้โหดูท่ากิน
ใช่ครับอืม
ดี อืมตอนนี้
ตัดภาพมาที่พี่เป็กอืม
ดูแล้ว
ประกอบ
เรียบร้อย
แต่อย่างที่บอกคือ มันเหมือนเวลาคุณ
อืม
คุณตามหาแผ่นที่มันผงมันเข้มอ่ะเคยกินเคยกินขนมแล้วเราพยายามหาชิ้นที่มันผงเข้มอะครับ
อืม อืม
เนี่ยจุดขายของน้องค่ะเพื่อนๆ
อันนี้คือเข้ม ก็คือไม่ต้องหา
มีหมดรู้สึกว่าผงมันติดแบบอยู่ใน
ใช่
จริง
รอยหยักอยู่แล้วแล้วก็
ใช่
จริงจริงเราเคยตามหาผงที่มัน
อัน แบบปีศาจแล้วก็เพิ่มความเปรี้ยวเออเนี่ยมันก็เหมือนแบบ
แผ่นที่มันมีผงเข้มไหม เราจะเก็บไว้กินชิ้นสุดท้าย
ต้มยำส้มตำแบบที่ไว้บอกจริง
ใช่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 มันจะแบบ
มันจะเริ่มกินเรื่อยๆแล้วมันแบบ
มันเผ็ดมันอยู่ไม่ได้มันกินไปต่อไปต่อมันอร่อยครับ
อืม เปรี้ยวเผ็ดมันด้วยแล้วก็
เนี่ยจุดขายของน้อง
ด้วยความเป็นเลแล้วด้วย
ใช่ครับผม
ซึ่งเราก็ติดลิ้นมาตั้งนานแล้วอะ
ถูกครับ
ยิ่งตอนนี้แบบโอ้โหเรากินมาตั้งแต่เด็ก แล้วตอนนี้อยู่ดีมาเป็นไง
สานฝัน
มาเป็นพรีเซนเตอร์ด้วย
จริงๆสานฝันก็คือ
สานฝัน
ตัวเด็กๆเราชอบ
อืม
เป็นคนชอบกินเลแต่เราจะพยายามอย่างที่บอก
หาย
ชิ้นที่มันแบบเข้มข้นจริงๆอ่ะ
กินเลเผ็ด
อันนี้ก็ตอบโจทย์คือตอนแรกหาชิ้นเข้มข้นทั้งหมด
แล้วก็ดับเผ็ดด้วยดัชมิลโอ้โห
มาใส่ในสองนี้นะครับอืม
สุดยอด
อันนี้รสชาติต่อไปรสชาติต่อไปเลยดีกว่า
น่าจะ เข้ากันดี
นี่เลย
นี่ครับ
มามีอีกรสหนึ่ง
อันนี้เป็นรสเอ่อรสเป็นแบบบาร์บีคิวนะครับบาร์บีคิวที่จริงๆผมว่ามันก็คือมันจริงมันมีบาร์บีคิวอยู่แล้วรสบาร์บีคิวมันมีอยู่แล้ว
บาร์บีคิวนี่อร่อยค่ะมุกกินแล้ว
แต่นี้มันจะเป็นบาร์บีคิวที่ที่จัดจ้านขึ้นเหมือนที่ผม
เผ็ดร้อนขึ้น
เพราะว่าไปกวาดซื้อในเซเว่นแล้ว
ที่ผมบอกว่ามันคือชิ้น ไอชิ้นเข้ม
ล่าง
คือหมดทุก
ไอชิ้นเข้ม
เออ
แต่แต่ชิ้นเข้มทั้งหมด
เซเว่น เหลือรสบาร์บีคิวห่อเดียว
ไม่มาอยู่ในนี้แล้ว
ใส่ทุกผงไปเลย
นะครับอันนี้คือ
ไหนดูซิความสามารถในการแกะคุณยังทำได้อยู่หรือเปล่า
อันนี้คือรสบาร์บีคิวพริกแซ่บซีดนะครับ
เยอะ
ได้ครับผม
อืม
ซึ่งเป็นทุกครั้งเหมือนกันนะที่ก็พยายามจะแกะอย่างเงี้ยจนแบบบางทีไร้ความทรมานแล้วก็
แล้วเราก็ฉีกใช่
จบจบไปเลยดีกว่าอย่างเงี้ย
นี่นะครับบาร์บีคิวพริกแซ่บซีดนะครับอันนี้ผมว่า อุ้ยขอโทษเลย
เฮ้ย ลั่นเหรอโอ้โหมีความลั่นเหมือนกันนะ
เพราะว่าจริงๆอันนี้ผมว่าน่าจะเป็นเหมือนเหมือนรสตรง
น้ำลายโส
เป็นตรงกลางของสองอันนี้นะ
น้ำลายโส
คือมันเหมือนว่า มันกลมกล่อมมันหอมบาร์บีคิวแต่ก็ยังมีความ
เผ็ดอยู่
ใช่ใช่อันนี้น่าจะเป็น
แล้วก็บาร์บีคิวมันก็ยังเพิ่มแบบ ความกลิ่นบาร์บีคิวอะถ้าใครเคยกินด้วยนะ
ใช่ครับมันจะได้ได้กลิ่นและความกลมกล่อมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เฮ้ยทำได้โอ้โหแกะได้เนี่ย
อืมกินเรียบร้อย
อืม
อืม
บาร์บีคิวเป็นไง
อืม
ถ้ามีทิชชู่นี่เอามา
รสชาติ
ดีครับ
ซับปากแล้ว
ก็คือบาร์บีคิวที่เราคุ้นเคยแหละแต่คูณสองเข้าไปเข้มข้นขึ้น
ใช่ถูก
จริง
สีมันชัดขึ้นอ่ะ
ใช่สานฝันสานฝันชิ้นชิ้นเข้มของผม
เออแต่ที่ไบร์ทบอกจริงเข้มจริง
นะ ชิ้นเข้ม
คือมันก็คือบาร์บีคิวแหละ แต่พอมันเข้มขึ้นมันเผ็ดร้อ้นขึ้นรสชาติมันจัด้จ้านใช่ครับก็เหมาะกับ
อืมโอ ยโอ ย กินคำแล้วก็ ปิดปากคำหนึ่งกินคำปิดปากคำหนึ่งเหมือนใครนะ
พรีเซนเตอร์ที่เขาเลือกมาแล้วว่าจัดจ้านจริงๆคนนี้ โชว์ความจัดจ้านเลย
เออ
ถ้าลองเขาบอกว่าถอดหน้ากากไม่พอถอดเสื้อให้หมดเลยครับพี่ไบร์ท
คนข้างรัก
ร้อนแต่ครับ ตัวแอร์เย็นมากครับ
เออ
อืม
บอกเมื่อกี้บอก
เดี๋ยวเรามาต่อช็อตนี้นะคะเพื่อนๆ ดูช็อตนี้ไม่รู้เพื่อนๆคิดเหมือนมุกหรือเปล่า
ใครก่อนดี อ่ะ
อ่า
พี่ก่อนแล้วกันพี่ถามให้ หลายคนคงรอ
เราต้องเราจะถามที่เดียวเราจะเราจะถามทีเดียวเลยนะทีละคนใช่ไหมครับเดี๋ยวเราสลับ
ทีละคนเหรอทีละคนปุ๊บทีเดียวเลยนะโอเคไม่งั้นเดี๋ยวพี่ก็จะถามไบร์ทยาวๆนะครับ
มา ก็คือเราก็ต้องใช้สมองอย่างต่อเนื่องนั่นเอง
ตอบให้ทันนะครับ ใช่ครับไม่ชอบเลยอะไรแบบนี้ครับตอนนี้ตื้อมากเลยนะครับ อ่ะ
ครับ
อย่างแรกนะครับ สามเพลง ที่ ชอบที่สุดในตอนนี้ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรถามไม่ถึง
กดดันเลย เออชอบอ่าแต่
คิดไม่ทันนับเวลา
วายครับวายของพี่ลีธนัทครับอ่า Heartbreak Anniversary ครับนึกทำไมเนี่ยพูดจะไม่ทันเลยห้าวิ ฮะ ชื่อเพลงก็ยาว
ชื่อเพลงก็ยาว
ใช่ควรจะชื่อเพลงแบบอะไรง่ายแบบสิงโตทิ้งหรืออะไร ชื่อเพลงยาวคือหมดแล้วเวลาหมดแล้วห้าวิไม่ทัน ตอบใหม่ได้ตอบใหม่ได้
โอเคครับเอ่อ Why ครับของพี่ลีฐานัทครับ Heartbreak Anniversary ครับพีฟิออนครับแล้วก็
เออ
อืม
เอ่อ Sad Movie ครับไปวชิรวิชญ์
โอ้เซตมูวี่ของตัวเอง
เฮีย อ่านี่นะครับคือคุณไบร์ทคุณมีสิทธิ์ตอบใหม่นะครับแต่พอมาถึงคิวผมแล้วไม่มี ของมาตรฐานหรือเปล่าครับเนี่ย อ่าโอเคสามเพลงที่ชอบรู้ไปแล้วนะสำหรับใครที่รู้สึกว่าอยากรู้ว่าตอนนี้พี่ไบร์ทเขานั่งฟังเพลงอยู่บ้านเขาฟังเพลงอะไรนี่สามเพลงนี้คือที่ชอบที่สุดตอนนี้นะ แต่ถ้าพี่แนะนำง่ายๆเป็นเป็นมนัสนี่พอมากต้องไปหาฟังดู เคยมากตอนนี้กินเวฟมันเปิดอยู่นะจ๊ะ
มุกเพ็ก
พูดไปแล้วขายตัวเองทำไมอ่ะ ข้อสองนะครับสามคำนิยาม
ขอนิยาม
ความเป็นตัวเอง
ตัวเองครับอิ่มครับ
ไม่ต้องบอกว่าตอนนี้ตอนนี้
อ่า
อืม
เอ่อชิลครับ
ชิลอ่ะ
เอ่อ
เออ
ง่ายครับ
เออ ง่ายได้ง่ายเป็นคน
เอ่อ ง่ายๆ
อ๋อเป็น
ได้ไม่ง่ายครับผมแต่ง่ายๆฮะแล้วก็
อ๋อ
เป็นคนง่ายๆครับแต่ได้ไม่ง่ายครับ ไงล่ะเพื่อนๆช็อตนี้เป็นคนง่ายๆครับแต่ได้ไม่ง่ายครับ และมีคนได้อยู่คนเดียวครับก็คือน้องวินครับ <laughs> เป็นคนง่ายๆครับแต่ได้ไม่ง่ายครับ เขินแทนไปออกงานเดี่ยว เห็นไหมไปออกงานเดี่ยวก็เหมือนไปเป็นคู่ครับ เออถึงผมจะมาออกงานเดี่ยวนะครับผมง่ายครับผมเป็นคนง่ายๆครับ เสียได้ไม่ง่ายนะครับอืมไงล่ะ จัดไปอีกหนึ่งดอกขยี้โมเมนต์เป็นคนง่ายๆ แต่ได้ไม่ง่ายนะครับ
นึกว่าง่ายๆได้ไม่ยากด้วย
เอ่อ ง่วง
เห็นไหม นี่คือตัวตนที่ไบร์ทบอกว่าเป็นตัวเขาเองซึ่งเราก็ดูไม่ออกเพราะว่ามันดู alert มากแต่จริงอยู่บ้านเนี่ยอาจจะทิ้งตัวอยู่ริมโซฟาก็ได้
ก็คือง่วงมาทั้งวันแล้วอยู่แล้ว
อืม
เราก็เรา alert ตรงนี้เก็บพลังมาตรงนี้
ง่วง ใช่ครับ ใช่ครับ
ห้าวิครับเรียบร้อยแล้วครับนี่เกิดเลยครับเห็นไหมครับสอบมาถามนะครับนี่รอบไปสิบห้าวิแล้วนะ
ไม่เรา ใส่ใจในการตอบนะ
อื
อ๋อ
แบบว่าอยากจะให้
ม
อ๋อ
ใส่ใจกับทุกอย่าง
โทษครับ
นี่ เกินห้าวิแล้วลูก หล่อรวยน่ารักไอ้
เฮ้ย
ทำแล้วแล้ว
เก็บไปตอบก็จะหมั่นไส้อะ
หล่อรวยน่ารัก
ไม่ง่ายนะไบร์ทอ่ะอ่ะคำถามต่อไปสามอวัยวะบนร่างกายที่ชอบที่สุดจับเวลา
ครับ
เห็นไหม
เอ่อ
เวลาไม่ต้องจับ
จมูกครับปากครับ ขาครับ
ฮะ
ขา
คือปากเนี่ยน้องวินเคยตอบแล้ว
ทำไม
หล่อ
จมูกปากอะไรได้ขาทำไมถึงชอบขา
หน้าจูบปากพี่ใบหน้าจูบ
มันมันเรียวดีมันเรียว
รู้สึกที่มันเอ่อมันแข็งแรงดีครับเกิดมาขา
อ๋อ
อืม
ใหญ่ครับ
อ๋
ขาใหญ่
แน่นนะไม่ต้องคือ
อ คุมซอยคุมซอย
เออไม่ต้องไม่ต้องเล่นขาเลยขาก็ตับอยู่แล้ว
ขาแน่นขาแน่น
ขาแน่นขาแน่นชอบชอบ
เหมือนมีแบบหลายขาอย่างเงี้ยเนาะ
มีแค่สอง
อ๋อมีแค่สองขาแล้วอ๋อโอเค
พี่เป๊กมุกเป๊กนะพี่เป๊ก
ก็นึกว่าขาแน่นขาแน่นคือมันอยู่ที่ว่าขาสองขาแน่นหรือว่ามีขาแน่นคือขาเยอะ
แน่นด้วยตัวมันเอง
อ๋อโอเคโอเคไม่งั้นจบที่ ไปสองขา โอเคครับ
ใบสองขา
ได้อ่ะอันนี้ต่อไปเป็นคำถามก็คือ
อุ้ย ครับ
สามชื่อที่แฟนคลับชอบเรียก
สุดหล่อครับ
ฮะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเพื่อนๆสามชื่อที่แฟนคลับชอบเรียก ไม่ แฟนคลับไม่ได้เรียกสุดหล่อ วินหรือเปล่าที่เรียกไบร์ทว่าสุดหล่ออ่ะ เออ สมอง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 ก็ก็จำแค่คำว่าสุดหล่อนี่แหละเออจำคำน้องวินจำคำน้องวินคนเดียวเออ สุดหล่อครับตอบแบบไม่คิดค่ะเพื่อนๆขยี้ขยี้ขยี้ตอบแบบไม่คิดสุดหล่อสุดหล่อแต่จริงๆอ่ะแฟนคลับแฟนคลับอ่ะเรียกน้องไบร์ทว่า บี หนึ่ง บี หนึ่ง พี่สดใสเออ แล้วก็ นายฝรั่ง คือแฟนคลับอ่ะตั้งชื่อให้เยอะแยะแต่ว่าทำไมอ่ะทำไมตัวเธอต้องต้องตอบว่าสุดหล่อเพราะว่าคำว่าสุดหล่อเนี่ยเป็นคำที่น้องวินพูดประจำไง เป็นคำที่แฟนเขาพูดให้ฟังประจำไงครับเพื่อนๆอย่าใช้คำว่าแฟนใช้คำว่าพี่น้องสุดที่รักเออเอาเอาสิสุดหล่อไม่ได้เกี่ยวอะไรกับแฟนคลับเลยแฟนคลับก็ได้มาจากน้องวินนั่นแหละ อืม จริงๆเลยน้องวินเนี่ย เอาหาลิงก์ไม่เจอ
อันนี้ต่อไปเป็นคำถามก็คือ
อุ้ย ครับ
สามชื่อที่แฟนคลับชอบเรียก
สุดหล่อครับ
อืม
ฮะ
เห็นไหม
คิดชื่ออื่นไม่ออกเลย
อันนี้แฟนอันนี้แฟนคลับเรียก
คิดชื่ออื่นไม่ออกเลย
แต่เออเห็นว่าเออผู้จัดการก็เรียกอยู่นะสุดหล่อสุดหล่ออย่างเงี้ยนะ
เอ่อ ไบร์ท เอ่อเรียกอะไรอีกนะมีอะไรอีกนะ
ไบ
ไบร์ทอ่ะไบร์ทหนึ่งแล้วหนึ่งไบร์ทมีชัวร์แล้ว
อ่ะไบร์ท สุดหล่อ
สุดหล่อ อันนี้คือแม่เรียก
น้องวินชัด
สารวัตรสารวัตร
อาสารวัตร
ๆสารวัตรก็ทาย
สารวัตรสารวัตรใช่
อ่า
ชัดๆ
ใช่
โอเค
เพื่อนๆดูดิ
ประมาณนี้
สามอย่าง
ชื่อมีตั้งเยอะ
เฮ้ยมีมีใครทักมาน้องไบร์ทสามขายแล้วหล่อมาก โอเค สามชื่อเรียบร้อยนะครับครับน้องไบร์ทสุดหล่อสารวัตรนะครับ
ขยี้ขยี้ขยี้ จำได้แต่สุดหล่อ
สามเรื่อง ที่อยากทำอุ้ย
เฮ้ย
ถ้ามีแฟน
ไปเที่ยวครับ เอ่อ ทำกับข้าวด้วยกัน
โอ้ยทำกับข้าวด้วยกันทำมาม่าทำมาม่าโอเค
ทำกับข้าวด้วยกันไปเที่ยว ข้าวทำกับข้าวทำอะไรทำอะไรกินกัน
เอ่อเล่นร้องเอ่อน่าจะเป็นเลมเอสแล้วก็ดี
โอ้กินเลยเมส
แล้วก็ดูหนังดูหนังดูหนังด้วยกันดูหนังด้วยกัน
เออชงไปอย่างนี้ต้องอย่างนี้
ครับผม
อ๋อโอเค
น้องวินแหละน้องวินแหละ
ก็
อยู่ด้วยกันแหละอยู่ด้วยกันถ้ามีแฟนก็คงแบบอยากอยู่ด้วยอยากใช้เวลาด้วย
เออ ก็อยู่ด้วยกัน น้องวินแหละ
อะไรก็ได้อะไรก็ได้
ซึ่งตอนนี้ไม่มียังไม่มีแนวโน้มเราก็ทำงานไปก่อนนะนี่ <laughs> หลับใส่ดีกว่าเห็นว่าแฟนๆอยากอยากรู้อะอยากรู้อ่าโอเคปึ๊บ
โอเค
หมดแล้วเหรอครับเนี่ย หมดคำถามของไบร์ทเลยเหรอครับไม่งั้นตอนนี้เราเติมให้อีกสามคำถามไหมครับอ่ะเดี๋ยวมาพี่ถามเพิ่มให้
เฮ้ย
อ่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการมาขยี้โมเมนต์สุดหล่อ สุดหล่อเออ สุดหล่อคือนี่อะไรไม่ออกเลยครับสุดหล่อได้อย่างเดียวสุดหล่อนี่มันฝังอยู่ใน สมองของน้องไบร์ทฝังในหัวใจของน้องไบร์ทก็คือน้องวินนั่นแหละ <laughs> ไม่รู้เพื่อนๆจะแบบ เพื่อนๆจะฟินกับโมเมนต์นี้หรือเปล่าแต่ว่ามุกฟินมาก เพื่อนๆคนไหนที่ฟิน คือฟินโมเมนต์อื่น ใน ไลฟ์นี้นะคะช่วยคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะมุกขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย